ข่าวดีธกสโอนแล้วประกันรายได้ชาวสวนปาล์มน้ำมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม งวดที่แปด กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกับเราแชร์ข่าวแชร์ดวง วันนี้แชร์ข่าวขอนำข่าวสาระดีๆมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟัง จะเป็นข่าวอะไรนั้นติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัตถุประสงค์ให้ความช่วยเหลือด้านรายได้ของเกษตรกร บรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาผลผลิตการตลาด เป้าหมายและเงื่อนไข เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน กับกรมส่งเสริมการเกษตร ประมาณ สามแสน ราย ช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ อายุปาล์มน้ำมันไม่น้อยกว่า ราคาประกันคุณภาพน้ำมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อกิโลกรัมละ สี่ บาท ระยะเวลาโครงการตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ่ายเงินชดเชยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน การโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับงวดที่ แปด นี้ ลูกค้าธกส สาขาภูสิงห์ โอนวันพฤหัสที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย ผู้ที่มีบัตร เอ ที เอ็ม สามารถกดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร ทุกสาขา หรือตรวจสอบเงินเข้าบัญชีได้ที่แอปพลิเคชัน ธกส เอ Mobile และที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือข้อมูลการโอนเงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้กับสำนักงานธกสจังหวัดศรีสะเกษนะคะจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ราย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละสาขานะคะ ว่าสาขาไหนบ้าง เริ่มสาขากันทรลักษ์ หนึ่งร้อยหก ราย สาขากันทรรม หนึ่งร้อยสาม ราย สาขาขุขันธ์ แปดสิบแปด ราย สาขาขุนหาญ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย สาขาถนนพระวิหาร สองร้อยสิบห้า ราย สาขาน้ำเกลี้ยง หกสิบสาม ราย สาขาโนนคูน สามสิบสอง ราย สาขาเบญจลักษ์ ห้าสิบหก ราย สาขาปรางกู่ สิบสาม ราย สาขาพายุ หก ราย สาขาโพสีสุวรรณ สิบห้า ราย สาขาไพรบึง สิบสอง ราย สาขาภูสิงห์ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบเอ็ด ราย สาขายางชุมน้อย สิบ ราย สาขาราศีสไลด์ สอง ราย สาขาวังหิน แปด ราย สาขาศรีรัตนะ ยี่สิบสี่ ราย สาขาศรีสะเกษ สิบสาม ราย สาขาห้วยทับทัน เจ็ดสิบ ราย และสาขาอุทุมพรพิสัย แปด ราย และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่แชร์ข่าวนำมาแชร์ในวันนี้นะคะสำหรับเงินประกันรายได้ชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม งวดที่ แปด ทางเราแชร์ข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษนะคะ ที่ได้รับเงินนี้แล้ว และถ้าหากท่านเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารในทุกๆวันก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราแชร์ข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ